ต่อมาคุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ในหนังสือเปิดยุคบุญนิยมเล่มสองข้อสิบห้า นะเล่มสองข้อสิบห้า นะ อ้าวเปิดอยู่ข้างตัวนี้อยู่ข้างหน้านี้ ข้อสิบห้า นะ อ้าว
ผู้รู้จักผู้อื่น
อ้าวขึ้นมาในจอแล้วด้วยอ้าว รู้จักผู้อื่นถึง รู้จักใครบ้างนะนี่เป็นหัวข้อ นะ ในข้อ ข้อสิบห้านี่บอกว่ารู้จักผู้อื่นหมายถึงใครบ้าง รู้จักผู้อื่น นะก็คือ โลกุตรธรรมนี้จะต้องได้รู้จักผู้อื่นคิดเองไม่ได้คนคิดขบให้หัวแตกอย่างเงี้ยไม่ได้ ต้องได้ยินจากพระพุทธเจ้าโดยตรงนี่หนึ่ง สองหรือจากสัตบุรุษ หรือจากผู้ที่อยู่ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิมาก่อนแล้วเท่านั้น
ตรงตรงนี้แหละครับที่เขาถาม
จากสัตบุรุษหรือจากฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิมาก่อนแล้วเท่านั้น มา บอกว่าผู้อื่น นะ รู้จักใครบ้างก็ในฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิไง ฐานะครูที่สัมมาทิฏฐิ ก็คือผู้ที่เป็น ครูนั่นน่ะ รู้มาถูกต้องแล้วสัมมาทิฏฐิแล้วมั่นใจแล้วก็ตอบได้ทั้งทั้งที่ตัวเองผู้รู้ครูผู้นั้นอาจจะยังไม่บรรลุ อาจจะรู้แต่บัญญัติรู้แต่ภาษารู้แต่ทฤษฎี รู้แต่เป็นความรู้ยังไม่มีความจริง ยังไม่เกิดมรรคผลที่ตัวเองเลยซึ่งเดี๋ยวนี้มีเยอะ นะในเถรสมาคมนี่เยอะเรียนแต่ปริยัติเรียนแต่บัญญัติ จนกระทั่งกลายเป็นผู้ยิ่งผู้ใหญ่เป็นปราชญ์เอกได้รับความเป็นปราชญ์กันแต่ว่า สภาวะธรรมนั้นยังไม่ได้บรรลุ แม้แต่ในความคำว่ากาย คำว่าตัวตน นะ เช่นสักกะกับกายะ สักกะคือตนของตน สักกะสักกายะสักกะสวะสยะที่อาตมาเคยเอามาใช้เรียงให้ฟัง แม้แต่ตนของตนยังรู้ตนไม่เต็ม รู้ตนไม่เต็ม รู้ยังไม่จริง รู้อย่างเก่งก็อาจจะรู้กายกรรมวจีกรรมเพราะมันหยาบ แต่มโนกรรมนั้นยังไม่ชัด เพราะแม้คำว่ากายทีนี้เข้าไปถึงข้างในนะคำว่ากาย กายก็ยังไม่ชัดเลยว่า กายมันจะต้องเกี่ยวกับข้างนอกด้วยข้างในด้วย แต่ทีนี้ผู้มิจฉาทิฏฐิคำว่ากายกายนึกว่ามีแต่ภายนอก จิตเป็นแต่ภายในก็เลยแยกจิตแยกกายเป็นคนละส่วน เพราะคนที่มิจฉาทิฏฐิยังไม่สัมมาทิฏฐิแม้แต่คำว่าสักกายทิฏฐิตัวแรกของสังโยชน์ จะเป็นปราชญ์เท่าไหร่ก็ตามแต่ยังเข้าใจกาย เป็นข้างนอกเท่านั้นไม่มีจิตแล้วมันจะไปต่อได้ยังไงล่ะกิเลสมันอยู่ที่จิตกิเลสไม่ได้อยู่ที่กาย กิเลสมันอยู่ข้าง ที่ แครอทที่ อะไร
บีทรูท
บีทรูทเหรออยู่ที่ฟักข้าวเหรอ อยู่ที่ หมักต้องอยู่ที่กระท้อนเหรอ ไม่ใช่ กิเลสมันจิต เพราะคุณเรียนรู้กายคุณก็ต้องมีกายด้วยจิตด้วยต้องทำปฏิกิริยาเป็นคู่สองและเกิดปฏิกิริยาขึ้นมา เกิดจิตเกิดกิเลส ปรุงแต่งกันโดยอวิชชาคุณก็ต้องแยกกิเลสให้ออกจากที่มันปรุงแต่งปรุงแต่งมาก็มาเป็น วิญญาณ ปรุงแต่งกันอยู่ก้อนทั้งสามครบเรียกว่าสังขารแล้วมันก็มาเป็นวิญญาณ จึงจะต้องมาเรียนรู้นามจากคู่จากหนึ่งสอง จากปฏิจจสมุปบาท สังขารวิญญาณนามรูป ผู้อวิชชาสังขารที่ปรุงแต่ง ก็พอรู้ว่าสังขารคือมันปรุงแต่งกันระหว่างรูปนามก็รู้ทั้งนั้นเรียนพยัญชนะมารู้ทุกคน แต่จริงๆแล้วรูปนามของคุณเนี่ยมันรูปนามอะไรกันบ้าง ธาตุรู้กับอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งจริงๆมันก็คือวัตถุเลยสสารเลยดินน้ำลมไฟเลย ซึ่งพระเจ้าท่านแจกรูปไว้ถึง
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ดินน้ำไฟลมเนี่ยสี่เท่านั้น จากสี่ไปแล้วเนี่ยโอ้โหซับซ้อน ลึกซึ้งซับซ้อน จากสี่ตั้งแต่เกิด ปสาทรูปโคจรรูป หรือวิสัยรูป จาก ทวารนอกทวารใน ทำปฏิกิริยากันทำงานกันระหว่างประสาท กับข้างนอก ประสาทเองมันก็เป็นรูป มันจะมีประสาทรูป นะประสาท โคจระก็เริ่มเดินทางออกมาทำงาน เป็นวิสัยที่จะมีความรู้ในระดับวิสัยไม่ใช่ความรู้แค่อาศัยไม่ใช่ความรู้แค่นิสัยต้องความรู้ระดับวิสัยขึ้นไปอาตมาแบ่งสัยนี้ไปสี่ อาศัยนิสัยวิสัย อนุสัย ก็อธิบายแล้วก็เรียกใช้งาน ประกอบกับยกตัวอย่างอะไรอะไรไปหลายแล้วเยอะ เพราะฉะนั้นค่อยๆอ่านหนังสือ เปิดยุคบุญนิยมด้วยและคนจะมีธรรมะอย่างไรด้วยทั้งเล่มสามเล่มสี่เล่มสี่กำลังเขียนยังไม่จบแล้วก็จะได้พิมพ์ออกไปข้างนอก อีกต่อนะเพราะงั้นกว่าที่คุณจะสามารถรู้คำว่ากายพ้นสักกายทิฏฐิเพราะคำว่ากายคุณมิจฉาทิฏฐิอยู่ และคุณจะพ้นสักกายทิฏฐิได้ไง ชัดเจนขึ้นไหม คุณยังมิจฉาทิฏฐิคำว่ากายอยู่คุณเข้าใจข้างกายเป็นหนึ่งเดียวอะภายนอกเท่านั้นอ้าวแล้วมันจะไปเกี่ยวไม่เกี่ยวกับจิต พระพุทธเจ้าถึงยังมียังดีในพระไตรปิฎก เล่ม อะไรเล่ม
เล่มเล่มภูมิพล
สิบเล่มสิบหกข้อสองร้อยสามสิบ
อ๋อสิบหก ครับผม
ที่พระพุทธเจ้าท่านยืนยันว่ากายนั้นเราเรียกว่าจิตหรือวิญญาณหรือมโนมโนหรือวิญญาณ ในเล่มนั้นท่านก็ยังแปลมาดีนะที่ท่านแปลในพระไตรปิฎกเอาไว้ ท่านก็ใช้ว่าตถาคตเรียกว่ากายนั่นคือจิตมโนวิญญาณ กายบ้างจิตบ้าง วิญญาณบ้างอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่ในพจนานุกรม
ของ
บาลี มากเล่ม ก็ยังแปลว่ากายนี่คือองค์ประชุมของเจตสิกเจตสิกมันนามนะเจตสิกมันไม่ใช่รูป กายนี่คือองค์ประชุมของเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารเป็นต้น เขาก็แปลไว้อยู่นะในพจนานุกรมก็ยังมีอยู่เห็นไหมมันไม่ง่ายเลยเพราะมันเพี้ยนมันผิด คนมันเสื่อมไปจากความรู้ของพระพุทธเจ้าซะจริงๆเลย ก็เลย โอ้ย แยกกายแยกจิตยิ่งเป็นไทยเนี่ยคำว่ากายมาเป็นภาษาไทย ชัดๆเลย บวชเป็นไทยเต็มเลยได้ซิติเซนไทยเรียบร้อยคำว่ากาย <laughs> จนจะเป็น ไม่ใช่แต่แค่ สัญชาติสัญชาติไทยนะ กายมันจะเป็นเชื้อชาติไทยเอาแล้วเดี๋ยวนี้กายเนี่ย เป็นภาษาไทยเต็มๆและแปลว่าร่างข้างนอกเท่านั้น ตามมิจฉาทิฏฐิ เห็นไหมนี่ความเสื่อมของศาสนาพุทธมันไปไกลถึงขนาดนี้อาตมาต้องเพียรจำจี้จำแฉะอยู่ในเรื่องกายเรื่องบุญเรื่อง ฌานเรื่องสมาธิเรื่องอะไรอะไรพวกนี้ ก็เขาก็พอรู้กันทั้งนั้นนะแต่มันก็ไม่รู้ไงมันไม่มันยังไม่เต็มมันยังไม่เป็นสมาธิฐิไง
เท่านั้นครับ
ก็ได้แต่อธิบายกันไปพวกเราพอเข้าใจได้จึงเอามาปฏิบัติธรรมได้จึงบรรลุเป็นความจริง เป็นปรากฏการณ์จริง เป็นฟีโนมินอนอย่างแท้จริงนี่ไงยืนยันได้ เพราะอย่างหยาบคุณก็ได้มาอย่างกลางอะไรคุณก็ได้มาจนกระทั่งอาตมาต้องยืนยันว่าชาวอโศกเนี่ยในชุมชนต่างๆทุกวันนี้อยู่ในขั้นอนาคามีภูมิ เพราะฉะนั้นขั้น โสดาสกิทาเนี่ยบางทียังอยู่ยากเลย ปุถุชนไม่ต้องพูดเลย ยิ่งพวกอบายมุขอบายภูมิไม่ต้องห่วงเข้ามาในนี้กระเด็นออกไปเองหมดนะ อยู่ไม่ได้หรอก นะ ซึ่งเขาไม่มีที่นี่เขาไม่มีเลย อบายภูมินี่ก็ไม่มีเลยขั้นกามหยาบๆก็ยัง ยังยากเลย อยู่ยากเลย ใช่ไหมเพราะมันต้อง สูงขึ้นมาในระดับพอสมควร นะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่ยืนยันความจริงของสังคมชาวอโศกจะเป็นอย่างนี้ไป ทุกสังคมแหละ ชุมชนเล็กชุมชนน้อยชุมชนใหญ่อะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นไปนี่คือสิ่งจริงที่จะเกิดขึ้นมาในโลก เมื่อชุมชนของชาวอโศก เจริญพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเป็นกลุ่มหมู่ที่มีทั้งประสิทธิภาพทั้ง quality และ quantity ทั้งปริมาณและคุณภาพที่มากพอจนกระทั่งคน เห็นได้ จนคนตาบอดเห็นได้อาตมาใช้สำนวนโวหารนี้ จนคนตาไม่ค่อยไม่เห็นเห็นมันเห็นได้อะ มันเป็นโวหารนะ ขนาดคนตาบอดเห็นได้เนี่ยเมื่อนั้นแหละแต่ที่จริงไม่ต้องถึงตาบอดคนตาบอดจะมาเห็นได้ยังไง ก็เป็นโวหารเท่านั้น นะเพราะคนตาที่มันดีพอดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งเห็นได้เองพัฒนาตาของแต่ละคน ภูมิธรรมหรือภูมิปัญญา จนกระทั่งรู้จริงอ๋อนี่ของจริง นี่โลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้า อ๋อมีความจริงทั้งสภาพเลยโอ้อยู่กันอย่างสารณียธรรมหก โอ้มีทั้ง สาธารณโภคีลาภได้มาโดยธรรมก็เอามารู้มันกินกันใช้เหลือเฟือต่างคุณมักน้อยสันโดษและมีคุณ มีคุณธรรมบรรณเก้าอยู่ในตัว เป็นคนเลี้ยงง่ายสบายไม่มากไม่เรื่องมากไม่อะไรอะไรพัฒนาให้ขึ้นเป็นโลกุตระบุคคลให้เป็นคนอาริยะบุคคลง่าย นะสุโปสะ แล้วก็เป็นคนน้อยมักน้อยกล้าจนมีน้อยๆมักน้อยอ่า เป็นคนน้อยน้อยก็พอนะอปิชะเป็นคนน้อยมีน้อยไม่เอามากไม่มีแล้วพอน้อยๆนี่ก็พอแล้ว สันตุถิพอ อปิชะ มีน้อยๆมักน้อยๆต้องการน้อยๆมีน้อยๆไม่เอามาก มากไม่เอา แล้วตอนนี้ก็พอ น้อยเท่าไหร่ศูนย์นั่นแหละพอละนอกนั้นฝากไว้ส่วนกลาง จะใช้เมื่อไรไปหยิบจับมาใช้ใช้เหลือเหลืออยู่เอาไปคืน เอาไว้ทำไมหนัก เอาก็พูดดูแลรักษารักษาไปที่ เอาไว้ที่เราทำไมหนักจะใช้ก็ไปเอามาอีก
ครับ
โอ้สะดวกจะตาย
ครับผม
ไม่ต้องเป็นภาระไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องดูแลไม่ต้องรักษาไม่ต้องแบกหามอะไรเงี้ย ใช่ไหมในนัยยะมันชัดเจนหมด พอ จากนั้นไปก็อะไรที่มันขาดตกขกหล่นสันเลขะ ก็ขัดเกลาตัวเองไปกายวาจาใจที่เหลืออีกส่วนใดที่จะต้องขัดเกลาอีกก็ขัดเกลาไปขัดเกลาไปจนกระทั่งโพธิสัตว์ก็ขัดเกลาอยู่อาตมาก็ยังขัดเกลาอยู่ยังไม่ถึงเยี่ยมยอดเหมือนพระพุทธเจ้าก็ต้องขัดเกลาไป นะ พัฒนาไปเรื่อยสันเลขะทูตะตามหลักเกณฑ์ที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นทูตะคือศีลเคร่ง ทูตะเนี่ยคือศีลเคร่งหรือทูเป็นภาษาไทยเป็นธุดงค์นี่แหละ พวกที่ธุดงค์พวกเคร่งๆอ่ะ ที่ผู้ที่ได้แล้วตามหลักเกณฑ์ศีลของพระเจ้าแล้วได้แล้วไม่เคร่ง แต่ที่เคร่งเนี่ยมันยัง ต้องคุมเคร่งคุมเคร่งต้อง เกร็งอยู่ต้องระมัดระวังอยู่ถ้าได้แล้วมันก็ เบาสบายขึ้นคล่องตัวง่ายง่ายง่ายจนกระทั่งมันไม่ต้องไปทำอะไรเป็นอัตโนมัติอยู่ในตัวก็ไม่ต้องเคร่งเคร่งอะไรแล้วนี่ สบายแล้วอย่างพวกเราเนี่ย กินมื้อเดียวสบายไม่ต้องเคร่งต้องเคร่งอะไรนี่ อ่าไม่ต้องใช้เงินใช้ทองสบาย พวกนั้นไม่ใช้ทองโอ้โหไม่เคร่งไงไหววะกินมื้อเดียวตายชมมาไม่กินเนื้อสัตว์ไปแข่งเคร่งอะไรไม่กินเนื้อสัตว์สบายจะตายอะไร อย่างนี้เป็นต้นเสื้อผ้าหน้าแพรโอ้โหไปเอามาให้รุงรังทำไมเรามากมายอู้แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วเอามาเก็บกับเปลืองที่ต้องดูแลรักษาเดี๋ยวก็แมงสาบแมงอะไรมันเปลืองตู้เปลืองห้องโอ้ ไม่ได้เรื่อง
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้ซักไปเปลี่ยนเวียนวนซักพอแล้ว
ครับ
จิตมันพอจริงๆ
ครับ ปัญหาของคุณสว่างแสงขวัญดาว
น่าจะพอเนอะ
ยังยังยังพระท่านยังตอบไม่หมดนะครับ
อนุปัสสายสีสี
ยังเขาถามว่า ผู้รู้ที่อยู่ในฐานะครูน่ะ ต่างกันมันมันมีความต่างกัน ครูที่สัมมาทิฏฐิกับ
สมาธิฐิแต่ตัวเองยังไม่บรรลุก็ได้แต่ต้องแม่นจริงๆผิดพลาดแต่ก็เพื่อไม่ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่ไงแต่เอาละต้องได้ยินประมาณนั้น
กับ แต่อีกคนหนึ่ง
ถ้าผู้ที่เที่ยงแท้แล้วถูกจริงรู้จักสภาวะสองครบครันรูปนามบรรลุตัวเองได้ นับจากสยังอภิญญาไปจึงจะควร จึงจะพอที่จะมั่นใจได้ไง ถ้ายังไม่ถึงอนุเอ่อยังไม่ถึงเอ่อ นิยตโพธิสัตว์ อนุอนิยตโพธิสัตว์ก็มีขั้นตอนยาวนะอนิยตโพธิสัตว์นี่นาน นะอนิยตโพธิสัตว์นี่ขั้นหก นาน นะโดยเฉพาะพวกศรัทธาธิกะนี่จะยาวนานมากเลย อย่างในหลวงรอเก้าเรานี่ศรัทธาธิกะ หรือคุณจำลองนี่ศรัทธาธิกะ จะนานนะนาน
ครับผม
นะ
ครับ คือ เขาถามมาด้วยความเข้าใจผิดนะครับคุณสว่างแสงขวัญดาว เขาคิดว่าผู้บรรลุ ที่อยู่ในขั้นสัมมาทิฏฐินั้นน่ะ ต่างจากสัตบุรุษอย่างไร โดยเขาไปเข้าใจว่าผู้สัมมาทิฏฐินั้นต้องเทียบด้วยอนุปัสสีสี่ แล้ว